กาลครั้งหนึ่ง มีเศรษฐีผู้มั่งคั่งคนหนึ่ง เขามีทุกอย่างที่เงินซื้อได้ แต่กลับรู้สึกว่างเปล่า ยิ่งรวย ยิ่งทุกข์ ยิ่งหาหมอก็ยิ่งเครียด เขาดันดนไปหาหมอเทวดาที่ริมทะเล หมอไม่ได้ตรวจร่างกาย แต่ยื่นห่อยาสามห่อให้ พร้อมกำชับว่าให้เปิดกินวันละห่อที่ริมชายหาดเท่านั้น วันแรก เขาแกะห่อที่หนึ่ง ข้างในเขียนว่า นั่งพักเฉยๆสามสิบนาที เขาคิดว่าโดนหลอก แต่ก็ลองนั่งดู เสียงคลื่น สายลม และท้องฟ้าสีครามทำให้เขาลืมเวลาจนพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าโดยไม่รู้ตัว วันที่สอง ยาห่อที่สองเขียนว่า ช่วยปลาที่เกยตื้นห้าตัวกลับสู่ทะเล เขาทำตาม และเมื่อเห็นปลาว่ายน้ำกลับไปอย่างร่าเริง ใจเขาก็เบิกบานอย่างประหลาด วันที่สาม ยาห่อสุดท้ายเขียนว่า เขียนความทุกข์ทั้งหมดลงบนพื้นทราย เขาหยิบกิ่งไม้ เขียนระบายความอัดอั้นตันใจลงไปไม่ยั้ง ทันใดนั้น คลื่นลูกใหญ่ก็ซัดขึ้นมา ลบตัวหนังสือเหล่านั้นหายวับไปกับตา เหลือเพียงผืนทรายที่ราบเรียบดังเดิม วินาทีนั้น หินหนักอึ้งในใจเขาถูกยกออกไป เขาเข้าใจแล้วว่า ยาสามขนานนี้คืออะไร หนึ่ง การพักผ่อนที่แท้จริง สอง ความสุขจากการให้ สาม เวลาที่จะเยียวยาทุกบาดแผล ความสุขไม่ได้อยู่ไกล แต่อยู่ที่ใจของเราเอง